ภาพรวมชะตาชีวิตของท่านที่เกิดนักษัตรปีเถาะในปี 2565 นี้ ท่านได้4ดาวครึ่งค่ะ นิยามชีวิตของท่านคือ ความดีส่งผล การงานรุ่งเรือง เงินดี รักเด่น เนื้อหอม พ.ศ.ของท่านที่เกิดนักษัตรปีเถาะคือ พ.ศ. 2506 2518 2530 2542 2554 ค่ะ พระธาตุประจำปีเกิดก็คือ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน ท่านสามารถนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดได้จากคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับสีนำโชคคือสีเขียว สีเทา สีดำ และสีน้ำเงินค่ะ ในด้านการงานท่านที่ทำงานประจำจะมีความโดดเด่นด้วยความสามารถของตัวท่านเอง เป็นช่วงปีที่ดีที่ต้องขยันพยายามทุ่มเทแล้วก็พัฒนาตัวเอง ท่านต้องเร่งทำผลงานค่ะ เพราะว่าปีนี้จะมีคนเห็นแล้วก็เข้าตากรรมการ คนรอบข้างจะเห็นคุณค่า ท่านมีโอกาสได้ปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็จะดีไปตลอดปีเลยทีเดียว ส่วนท่านที่หางานมีโอกาสได้งานสูง ให้ลองฝึกทักษะด้านภาษาเพิ่มเติม เช่น ฝึกภาษาอังกฤษจาก YouTube ท่านจะสามารถต่อรองเงินเดือนได้สูงขึ้น และไม่ว่าจะสายอาชีพอะไร ถ้าท่านได้ภาษา ท่านจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆ ธุรกิจอาชีพอิสระค้าขายจะคล่องตัวขึ้น แต่ช่วงต้นๆปีก็จะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้าง เช่น ลูกน้องลาออก สินค้าขาด วัตถุดิบขาด ออเดอร์ลูกค้าตกหล่น ก็ให้มีการวางแผนควบคุมแล้วก็จัดการให้ดีนะคะ อาชีพอิสระตัวแทนนายหน้า การตกลงใดๆให้มีเอกสารสัญญาประกอบชัดเจนเสมอค่ะ อาชีพค้าขาย สถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปี แต่ช่วงกลางๆปีก็อาจจะเบาๆลง ควรขยายช่องทางออนไลน์เอาไว้ล่วงหน้าเลย สำหรับท่านที่ทำอยู่แล้วก็อย่าละเลย เพราะปีนี้ลูกค้าจะเข้ามาจากหลายช่องทาง เตรียมรับมือให้ดีนะคะ ในด้านการเงิน ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีด้านการเงินค่ะ เพราะว่าการงานจะสร้างเงินให้ ท่านมีโอกาสได้โครงการใหญ่ เงินก้อนใหญ่ โดยเฉพาะบางท่านที่ได้รับตำแหน่งสูงขึ้น บางท่านก็มีโอกาสมีโชคแบบฟลุกๆ บางท่านก็ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง สามารถทำเงินได้จากหลากหลายช่องทาง เช่น ทำงานประจำในช่วงกลางวัน ขายของออนไลน์ช่วงกลางคืน เสาร์อาทิตย์ก็ขายต้นไม้บ้าง อบขนมขายบ้าง เป็นต้น ธุรกิจนำเข้าส่งออก ตัวกลาง เช่น ขายของสวยงาม โดยไม่ต้องสต็อกสินค้า มีออเดอร์จึงสั่งและก็ส่ง จะสร้างรายได้ให้ดีค่ะ อาชีพนายหน้าตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ จะสร้างผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำ อาชีพอิสระการค้าการขาย ท่านที่รับงานออกแบบ งานที่ปรึกษาอิสระ เช่นอาชีพทนาย บัญชี งานช่างต่างๆ งานซ่อมแซมปรับปรุง ลูกค้าเก่าจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะมากขึ้น จากคำแนะนำปากต่อปาก ให้ท่านเน้นคุณภาพและก็ความเอาใจใส่ อาชีพค้าขาย ท่านจะใส่ความสุขส่งผ่านอาหาร ขนม สินค้าของท่าน ให้กับลูกค้าได้ดี เพราะว่าปีนี้จะขายดีกว่าปีก่อน ให้หมั่นถามไถ่ทักทายรับฟังคำแนะนำติชมจากลูกค้าเสมอนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ควรปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหม จะมีโอกาสได้รับออเดอร์ใหญ่เลยค่ะ ในด้านสุขภาพโดยรวมแล้วปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกระฉับกระเฉงดีค่ะ แต่มีเรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วงก็คือให้ระวังโรคที่เกิดจากการทำงาน ความเครียด แล้วก็ความหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าท่านทำงานมาก บางครั้งทำให้ทานอาหารไม่ตรงเวลา พักผ่อนไม่เพียงพอ ดังนั้นถึงแม้จะมีงานมาก ก็ให้หาเวลาพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายบ้าง อย่าทานอาหารดึกแล้วก็อาหารที่ย่อยยาก ช่วงไหนที่พักผ่อนไม่พอก็พยายามอย่าเดินทางนะคะ แล้วก็อย่าทำกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ เช่นออกกำลังกายหนักๆ ถ้าร่างกายไม่พร้อมก็ให้พักผ่อนก่อนค่ะ ในด้านความรัก คนโสด ท่านมีโอกาสเจอคนถูกใจจากการทำงาน การติดต่อทางการงานหรือธุรกิจ การพบปะทางสังคม แล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นความรักในระยะยาวด้วย คนที่เข้ามาก็จะมีทั้งหน้าที่การงานดี หน้าตาดี หาเงินเก่ง บางคนก็เสน่ห์แรง เจ้าชู้ จะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านหลายคน เพราะปีนี้จะเนื้อหอม โดดเด่น ดูดี มีออร่า ในช่วงต้นๆปีก็อาจจะยังอยู่ในช่วงขอดูๆไปก่อน เพราะว่าการงานก็มีความก้าวหน้ามาก แล้วก็ยังสนุกและก็รักที่จะทำงาน พอมาช่วงกลางๆปีก็เริ่มคิดที่จะเลือก แล้วก็ลองไปต่อกับใครบางคน ที่ถูกใจ แล้วก็อาจจะคุยกันมาสักพักหนึ่งละ ท่านที่มีคู่แล้ว ท่านที่มีแฟนแล้ว แต่ว่ายังไม่แต่งงาน มีโอกาสจะสละโสดในปีนี้ แล้วก็มีโอกาสมีบุตรด้วยนะคะ ท่านที่มีปัญหากับแฟนมาก่อนหน้านี้ ปีนี้ความสัมพันธ์จะกลับมาดีค่ะ ส่วนท่านที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ก็จะดียิ่งขึ้น แต่ปีนี้ให้ระวังมือที่3แล้วก็ความหวาดระแวงที่มีต่อกันนะ เพราะว่าแฟนจะเนื้อหอม และการที่ทำงานเยอะ บางช่วงอาจจะไม่มีเวลาให้กัน ก็จะเริ่มมีงอนๆกันบ้างเป็นเรื่องปกติ ให้หาเวลาอยู่ด้วยกันเป็นพิเศษ ในวันช่วงวันหยุดปกติ วันหยุดยาว เป็นการผ่อนคลายจากการทำงานหนักไปในตัวด้วย หาที่เที่ยวใกล้ๆ เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนไปออกเดท ไปสัมผัสธรรมชาติ ดูวิว แวะทานอาหาร ถ่ายรูปให้กันและกัน จะส่งผลดีทั้งสุขภาพกาย ใจ และความรักค่ะ